แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยร้อนๆเลยจ้า นี่ ใส่จานเลย พร้อมทานได้เลยจ้า นี่จ้า แกงไก่ของเราใส่มะเขือจ้ะ อืม อร่อยนะคะ หอมมาก หอมจังเลยจ้า ตักใส่จานแล้วค่ะ ตักมาจากหม้อร้อนๆ สดน้ำร้อนๆเลยจ้า ปิดฝาก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานได้เลยนะคะ แกงไก่ของเราใส่มะเขือจ้ะ ใบโหระพานะคะ หอมมากค่ะ สวัสดีจ้า